ดอกเตอร์เหยิน Channel ช่องกีฬาน้องใหม่ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับหากใครอยากสนุกไปกับการเชียร์ฟุตบอลเนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับนักเตะในตำแหน่งกองหน้านะครับนี่คือตำแหน่งที่เบรนดอน ร็อดเจอร์นะครับปรารถนาจะดึงเข้ามาร่วมทีมให้ได้ครับเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของเจมี่วาร์ดี้ครับรวมถึงเคเลชี่อิเฮียนาโชครับอย่างใดๆของวาร์ดี้นะครับช่วงเวลานี้เนี่ยเขาอายุเยอะแล้วนะครับแถมที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มก็มีฝืดเป็นพักๆเหมือนกันครับส่วนด้านของอิเฮียนาโชนะครับถึงแม้ว่าระยะนี้เนี่ยฟอร์มจะแรงขึ้นมานะครับแต่กระนั้นเนี่ยมีเขาคนเดียวเนี่ยบางทีก็อาจจะแบกไม่ไหวครับสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับผมจะขอพาทุกท่านนะครับมาดูกันครับว่ามีกองหน้าคนไหนบ้างครับที่เป็นข่าวกับเลสเตอร์นะครับมาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับคนแรกครับคือในรายของออสซอนเอดูอาร์ดครับจากกลาสโกว์เซลติกนะครับคนนี้เนี่ยเราพูดถึงชื่อของเขากันไปหลายรอบแล้วนะครับเขาเนี่ยเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งครับของเลสเตอร์ครับและก็มีหลายสโมสรที่อยากได้ตัวเขาเข้าไปร่วมทีมครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คืออาร์เซนอลนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานว่าพวกเขานะครับรอที่จะปาดหน้าเลสเตอร์อยู่ครับหรืออย่างลิเวอร์พูลนะครับที่มีข่าวจากแอนฟิลด์เซ็นทรัลนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะจับดีวอกโอริกี้นะครับแลกตัวกันเนี่ยดูแล้วนะครับดีลนี้เนี่ยก็น่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะโอริกี้เนี่ยไม่อยากย้ายไปเล่นในลีกสกอตแลนด์นั่นเองครับอีกทั้งนะครับตัวเอดูอาร์ดเนี่ยมองว่าครับถ้าเขาย้ายไปเล่นกับทีมหงแดงเนี่ยหากเทียบกับเลสเตอร์แล้วครับโอกาสลงสนามเนี่ยก็คงจะมีอย่างจำกัดครับคนนี้เนี่ยหลายๆฝ่ายก็มั่นใจนะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยจะเป็นเลสเตอร์เนี่ยแหละครับที่จะเป็นฝ่ายเข้าวินไปได้ครับหากไม่มีฟ้าผ่ากลางสนาม King Power Stadium ไปสักก่อนนะครับคนที่สองครับคือในรายของอีวานโทนี่ครับจากเบรนท์ฟอร์ดนะครับสำหรับดาวยิงรายนี้เนี่ยผลงานการถล่มประตูเนี่ยกำลังระเบิดระเบ้อสุดๆนะครับยิงในลีกแชมเปี้ยนชิพไปแล้วครับสามสิบประตูนะครับทั้งที่เพิ่งย้ายเข้ามาเล่นกับทีมทีมนี้เนี่ยได้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งก็มีรายงานจากดิแอตแลนติกนะครับว่าเลสเตอร์กับเอเวอร์ตันเนี่ยคือสองทีมนะครับที่เตรียมยื่นข้อเสนอเข้าไปให้กับเบรนท์ฟอร์ดได้พิจารณาครับอีกทีมหนึ่งครับอย่างวัตฟอร์ดเนี่ยพวกเขาก็เคยพลาดคว้าตัวโทนี่มาแล้วนะครับเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วครับและเมื่อปล่อยเวลาผ่านไปให้จนมาถึงตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าพวกเขานะครับก็คงถอนตัวออกจากการแข่งขันเหมือนกันครับเพราะถึงแม้นะครับจะได้กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแต่ว่าค่าตัวของโทนี่เนี่ยก็พุ่งไปไกลครับชนิดที่พวกเขานะครับก็ไม่อาจจะเอื้อมถึงได้เหมือนกันนะครับค่าตัวของโทนี่นะครับอยู่ที่สามสิบล้านปอนด์ครับหากได้ราคานี้เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดก็พร้อมจะปล่อยครับซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจครับที่พวกเขาเนี่ยจะเรียกค่าตัวของยอดดาวยิงของตัวเองเนี่ยแพงขนาดนี้ครับเพราะว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยยังขายโอลีวัตกินนะครับให้กับแอสตันวิลล่าเนี่ยได้ถึงยี่สิบแปดล้านปอนด์ครับมาถึงในรายของโทนี่บ้างก็ไม่แปลกนะครับที่พวกเขาเนี่ยจะอยากได้ค่าตัวที่แพงกว่าวัตกินครับคนที่สามครับคือในรายของแทมมี่อับราฮัมครับจากเชลซีครับนักเตะรายนี้เนี่ยก็มีตำนานของเลสเตอร์นะครับแนะนำให้สโมสรเนี่ยดึงเข้ามาร่วมทีมครับแถมเลสเตอร์เนี่ยก็ดูเหมือนจะมีคู่แข่งไม่มากด้วยนะครับเพราะว่าเดวิดมอยเนี่ยก็ถอนตัวออกจากดีลนี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดของมอยครับมองว่าครับด้วยค่าตัวที่แพงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์เนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่ยากนะครับสำหรับการจะดีลนี้ให้ประสบความสำเร็จครับอับราฮัมนะครับได้รับโอกาสลงสนามน้อยกว่าเดิมครับนับตั้งแต่โทมัสทูเคิลเนี่ยเข้ามาดำรงตำแหน่งเทรนเนอร์ตัวนักเตะก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีความสุขกับฐานะของตัวเองครับแต่ตัวเลขค่าตัวเนี่ยนี่ไม่ได้เป็นอุปสรรคของเวสต์แฮมอย่างเดียวนะครับแต่มันเป็นงานหนักด้วยครับสำหรับเลสเตอร์ครับพวกทีมนอกลีกนะครับที่อยากได้อับราฮัมเข้าไปเนี่ยก็มีชื่อของเอซีมิลานนะครับที่มีความสัมพันธ์ค่อนข้างดีเลยกับเชลซีครับแถมล่าสุดนะครับพวกเขาเนี่ยก็อาจจะใช้ออปชั่นซื้อขาดฟิกาโยโทโมรีอีกด้วยครับคราวนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาสดีครับที่พวกเขาเนี่ยจะยืมอับราฮัมไปใช้งานต่อครับคนที่สี่ครับคือในรายของแพทสันดาก้าครับจากเรดบูลซัลสบวร์กครับในรายของดาก้าเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อาร์เซนอลครับมีข่าวว่าอยากจะได้เข้าไปร่วมทีมครับเพื่อแทนที่ของอเล็กซองลากาเซตครับเพราะว่าค่าตัวของเขาเนี่ยไม่แพงเลยครับเมื่อเทียบกับผลงานที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้นะครับยิงไปแล้ว สามสิบเอ็ด ประตูพร้อมกับทำอีก สิบ แอสซิสต์นะครับจากการลงสนาม สามสิบเจ็ด เกมครับปัญหาเพียงอย่างเดียวของดาก้านะครับคือเขาเนี่ยยังไม่เคยเล่นในลีก top five ยุโรปครับนี่อาจทำให้หลายสโมสรเนี่ยรู้สึกว่าบางทีแล้วนะครับมันอาจได้ไม่คุ้มกับเสียนะครับกระนั้นนะครับผลงานของเขาในลีกออสเตรียเนี่ยก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าทีมในลีก top five เนี่ยน่าจะลองเอาดาก้าไปลองกันสักตั้งหนึ่งครับค่าตัวของเขานะครับมีการเปิดเผยจาก Express นะครับว่าอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ครับต้นสังกัดของดาก้าเนี่ยก็ได้ออกมาแจ้งให้นักเตะเนี่ยได้ทราบแล้วนะครับว่าสามารถหาทีมใหม่ได้เลยครับแต่ด้วยค่าตัวที่ถูกขนาดนี้นะครับหลายๆทีมใหญ่เนี่ยก็คงไม่ยอมปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยไปอย่างแน่นอนครับคนสุดท้ายครับคือในรายของเคราร์ดโมเรโน่นะครับกองหน้าของบียาเรอัลเบรนดอน ร็อดเจอร์นะครับจับตาดูสถานการณ์ของเจ้าตัวอยู่นะครับแถมผลงานในฤดูกาลนี้เนี่ยก็เปรี้ยงปร้างสุดๆนะครับพาบียาเรอัลเนี่ยเข้าถึงรอบรองชนะเลิศยูโรปาลีกยิงประตูเนี่ยก็ยิงได้อย่างต่อเนื่องครับการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยคือเป้าหมายของโมเรโน่เลยครับและเป็นเป้าหมายครับที่เลสเตอร์เนี่ยสามารถได้กับเขาได้ครับถ้าเทียบกับกองหน้าคนอื่นๆแล้วนะครับค่าตัวของโมเรโน่เนี่ยก็น่าจะแพงไม่แพ้อับราฮัมเลยครับเพราะตัวของเขานะครับมาจากลีกลาลิก้าสเปนครับพวกเขาเนี่ยรู้อยู่แล้วครับว่าทีมจากอังกฤษเนี่ยมีเงินมากมายมหาศาลขนาดไหนครับทรานสเฟอร์มาร์เก็ตครับประเมินค่าตัวของโมเรโน่ไว้ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ครับแต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยครับเชื่อได้เลยครับว่าบียาเรอัลเนี่ยจะต้องเรียกค่าตัวแพงกว่านี้ครับและนี่แหละครับคือ ห้า นักเตะนะครับที่มีข่าวว่าร็อดเจอร์นะครับเล็งครับจะดึงเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับสำหรับตำแหน่งกองหน้านะครับเพื่อที่จะเอามาแบ่งเบาภาระของวาร์ดี้กับเฮียนาโชนะครับใครมีความเห็นยังไงกันบ้างนะครับก็อย่าลืมไปแสดงความใต้คลิปกันด้วยนะครับฝากกันด้วยนะครับลิงก์ใต้คลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ